ลูกจ้างต้องรู้ แจ้งประสบอันตรายหรือเจ็บป่วยเนื่องจากการทำงาน ง่าย ครบ จบแค่คลิก WCS Platform เพียงสมัครสมาชิก กรอกข้อมูลให้เรียบร้อย และเข้าสู่ระบบ เพียงเท่านี้ลูกจ้างก็สามารถจัดการข้อมูลได้ โดยไม่ต้องติดต่อที่สำนักงานประกันสังคม และอย่าลืมคลิกไอคอนที่ปรากฏนี้ เพื่อรับการแจ้งเตือนจากสำนักงานประกันสังคมนะครับ และหากลูกจ้างเกิดข้อสงสัย หรือต้องการสอบถามข้อมูลเกี่ยวกับกองทุนเงินทดแทนเพิ่มเติม ก็สามารถขอคำปรึกษาได้ เพียงคลิกไอคอนที่ปรากฏนี้ จะมีผู้ช่วยอย่างน้องอุ่นใจ เอ ไอ ผู้รอบรู้เรื่องกองทุนเงินทดแทน คอยตอบข้อสงสัยและสนทนากับคุณได้อย่างเป็นธรรมชาติครับ WCS Platform Fully Digital Service.